นี่ โอ้ โอ้ โหดเลยล่ะติ๊ก โหดเกิน เออเออเออ แหม พร้อมที่จะลอยครับท่านผู้ชม ไป ไปดูคันนี้ครับ สวัสดีครับเบิร์ดยกได้ไหมเมื่อกี้ <laughs> วันนี้ใส่ไม่เยอะครับ เจ้าตัวบอกว่า หน้ารถกับท้ายรถนี่หนักเท่ากันฮะ <laughs> กำลังทำทางครับ New Holland เก้าสิบ นี่เลยฮะ พี่อวยนะ นี่เพื่อนผมเลยครับตั้งแต่สมัยเรียน ตรงไหนเป็นคลื่นนะครับต้องลูบออกไป แหมคลื่นเต่าค่อนข้างเยอะครับแถวนี้ สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่อง KANNIKA TRUCKS บายทีมทมบัณฑิต พามาดูทีมของผู้ใหญ่หนูนะฮะนี่ก็ทำงานกันร่วมๆยี่สิบวันนะครับแต่ว่าคิวงานนี้ออกค่อนข้างเยอะเลยครับท่านผู้ชม ก็มีเป็นบางวันฮะจอดเหมือนกัน รถเข็นดินออกไปห้าคันหกคันครับมีรถร่วมด้วย หนุ่มใหญ่ตกมันครับมาจากฝั่งของบรบือ เมืองมันแก้วดัง นี่ยังโสดนะเนี่ย <laughs> นี่ก็เป็นรถร่วมท่านผู้ชมมาจากศรีเกต แหม พอตกเย็นมาแถวนี้ฮะทำท่าว่าฟ้าฝนมันจะตกมาครับท่านผู้ชม ไปเดี๋ยวเราไปดู สามสองศูนย์ จี ซี ขับโดยเสี่ยบูครับเท่าแก่น้อย อายุยังน้อยฮะ แต่ว่ามีแววว่าจะร้อยล้าน เดี๋ยวมาดูสามยี่เขา โอ้ดินมันน่วมนะผู้ชมเนี่ยคือสาเหตุ ให้เป็นคลื่นครับ มากันละ สาม เอ็ม แล้วก็สามร้อยยี่สิบตัวแรง พอหลายๆคนเห็นเราทำคลิปคันนี้นะครับ เห็นหน้าค่าตาเขาบอกว่าเอายกหน่อย <laughs> ยังนะผู้ชมไม่ใช่ว่าเห็นหน้ากันในยกตลอดนะ มันอยู่ที่สถานการณ์นะครับ ต้องการเค้นแรงเค้นตัวรถออกไป อันนี้มันเฟืองเร็วครับ แตะนิดแตะหน่อยนี่ลอยเลย ไปไปดูฝีไม้ลายมือของเท่าแก่น้อยเขาตัก ทริคในการตักดิน คิวแบบนี้นะฮะ ก็คือ จ้วงแล้วก็วางเลยครับ อย่าไปแซะอย่าไปเกานะฮะอย่าไปเพิ่มภาระให้ตัวเอง แม่ สามเฮดครับ เจ้าหนุ่มเบิร์ดหนุ่มน้อยร้อยโล รถเนี่ยเอียงขวามาเลยนะเบิร์ด <laughs> นี่ ว่า ใส่ไม่เยอะครับ ยังต้องการรถร่วมอยู่นะ ปริมาณรถจะเอาอีกสองคันครับ สิบล้อคันไหนว่างนี่ทักมาเลยนะฮะ ทางผู้ใหญ่หนูบอกว่าต้องการรถร่วมอีกสองคัน มีแมคโครอยู่สองคัน สิบล้อต้องแปดคันนะฮะอัตราส่วนหนึ่งต่อสี่ครับท่านผู้ชม ไป ร้อยเก้าห้าครับไม่ต้องแบกมาก แม่พร้อมที่จะลอยครับ นี่ครับคือสเต็ปในการขุดเขาฮะ โอ้ ใส่ตามแรงนะครับ อันนี้แรงมากก็จัดไปเลยสิบตัก อันนี้รถตัวเองครับ แหมเหมือนจะวางท้าย <laughs> พร้อมรบครับอย่างนี้เขาบอกว่าพร้อมปะทะแน่นอน สิบตักไม่ขาดนะ เผลอๆมีสิบสองตักฮะสำหรับรถตัวเอง บางวันก็ขุดเองขับเองนะครับ ในที่นี้จะมีมือขุดอยู่สามคนฮะ มี นี่ฮะเพื่อนผมฮะ พ่อหนุ่มบวย กับ เจ้าหนุ่มติ๊ก แล้วก็เสี่ยบู สลับกันขุด สลับกันวิ่งครับ แต่ถ้าเกิดว่ารถร่วมเข้ามาเยอะครับมีรถขุดสองตัวฮะ วิ่งสบายสบายเลยไม่ต้องรอกันละ โอ้ เล่นบทใหญ่แล้วครับท่านผู้ชมสิบสองตักครับ นี่ โอ้ โอ้ โหดเลยล่ะติ๊ก โหดเกิน เออเออเออ แหม พร้อมที่จะลอยครับท่านผู้ชม ไป ไปดูคันนี้ครับ สาม เอช เฮ้ยไม่ใช่เดี๋ยวคันนี้ สาม เอ็ม นะสองร้อยสี่สิบครับ เดี๋ยวไปถาม คนขับหน่อยว่าเป็นยังไง สวัสดีครับเบิร์ดยกได้ไหมเมื่อกี้ <laughs> อันนี้ใส่ไม่เยอะครับ เจ้าตัวบอกว่า หน้ารถกับท้ายรถนี่หนักเท่ากันฮะ <laughs> เจ้าเบิร์ดครับหนุ่มน้อยร้อยโลของเรา ขึ้นขับรถเสี่ยบูก็ยังไม่ลอยนะเขาบอก <laughs> เอา ให้ดูอีกหนึ่งสีสันนะ โอ้นี่รถใครเนี่ย รถตีน้อยเด้อ ตีน้อยซอยวัดครับ ได้ข่าวแว่วๆครับบอกว่าเขาส่งรถเข้ามาร่วมทีม กับทีมของเสี่ยบูนะฮะวิ่งเอาเที่ยวครับ วันหนึ่งก็ตกไป สามสิบสี่สิบ เที่ยวฮะแล้วแต่บรรยากาศ <laughs> ไป ส่งท้ายคลิปนะครับ กับรถตีน้อยคันนี้เขาภูมิใจมาก แต่ว่าเจ้าตัวไม่ได้ขับเองนะฮะเจ้าตัวยังประจำประจำการอยู่ที่หน่วยอยู่ เป็นทหารครับเป็นรั้วของชาติ จับใบแดงมาหนึ่งใบ เห็นทีต้องไปรับใช้ชาติสองปี แต่งมาเยอะฮะคันนี้ ทำเครื่องมาใหม่ครับ แล้วก็ใส่เทอร์โบซะด้วย ขับสนุกดีฮะแรงดี มาดูกันครับว่ารถร่วมใส่กี่ตัก สองตักวางไปแล้วนะ เอาเจ็ดตังเองครับผู้ชม ไม่เยอะครับ เรียบร้อยนะฮะในคลิปนี้ ขอบพระคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามไปแล้วครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย